ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม ชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้าง เป็นหนทางให้ไปสู่สวรรค์ ความการุณพระคุณพระธรรม สมควรเราท่านสรรเสริญโมทนา พระบิดาพระบุตรา พระวิญญาณอันเลิศล้ำ พรพระองค์ที่ทรงประทานให้เป็นประจำ ชื่นช่ำในฤทธิเดชา ในพระนามพระเยซู ทรงเอ็นดูชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้สิมีมลทินไผดูหมิ่นก็ช่างไผ พระองค์ทรงใช้อภัยพวกเรา ความซึมเศร้าพวกเราหายไป จะมีใครที่ไหนกันเล่า นำพวกเราช่วยประชารอดพ้น ทำความดีไม่มีสักสักคน ที่จะช่วยตนให้หลุดพ้นจากความตาย ไม่มีวันจะห่างหายจากความตายไปได้เลย พระเยซูเป็นผู้ชดเชย น้ำคำพร่ำเอ่ย ไม่เคยลืมเลยพวกเรากลับบ้านแล้ว